ให้ตัดสั้นกว่านะคะ ให้ตัดสั้นกว่าสัก ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ ตัด ตัด แล้วก็สอดเข้าไป อ่ะ ทำไมสอดไม่เข้า อย่างนี้นะ แล้วด้านบนเราก็เย็บล็อกไว้ เย็บกันยืดด้านบนไว้ เย็บเหนือเส้นนิดหน่อย ไม่ต้องเย็บให้ลงเส้นพอดีนะ เดี๋ยวมันจะอมไม่มิด เสร็จแล้วก็ใส่อันที่สอง ตัดมุมเหมือนกัน อันนี้เราเราจะใส่ตะเข็บนี้หรือตะเข็บนี้ก็ได้เลยนะ แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่ชอบ ไม่ได้กำหนดตายตัว เพียงแต่ว่าอย่าเย็บให้มันชิดมากมันสอดยาก อันนี้มันก็จะกระเดิกกระเดิกอยู่นิดนึง เดี๋ยวพอเราพอไปโดนความร้อนเขาก็จะคลายตัวเนาะ เขาก็จะปกติเขาก็จะ เข้าเชฟไปตามรูปร่างของแพทเทิร์นเราเนาะ อันนี้ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ ก็เช็คความยาวของเขาอย่างเดียว อันเนี้ยเขาจะยาวกว่า แล้วก็ ชักออกมาแล้วก็ตัดออก แล้วก็เย็บกันยืด กันยืดรอบคอ นะ แล้วก็เย็บอันนี้ด้วย อันนี้เราเย็บให้ดูว่าเส้นอยู่ตรงนี้นะ อ่า เวลานั้นเราจะเย็บกลับเสร็จแล้วเราจะไปต่อไหลไง เย็บไว้ด้วย เสร็จไปสองอันละ คราวนี้ก็จะเป็นอันนี้ ด้านนี้เนาะ อ่ะ เราก็ตัดเหมือนเดิม แล้วเราก็สอดเข้าไป ชิ้นหน้าเนี่ยก็คือสอด อ่า ถ้าเกิดทำตะเข็บก็คือทำตะเข็บตัว ตัวในนะคะ ตะเข็บตัวเนี้ย เวลา เวลาเป็นเสื้อแล้วมันจะขึ้น ขึ้นรูปนูนไม่สวยอ่ะ มันแปลกๆนะ ให้ ให้ใช้ตะเข็บในละกัน อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะแบบจะต้องดัดแบบเนี้ย ดัด ดัด ดัดเขาหน่อย ดัดก่อนที่จะยัดเข้าไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปตบ ด้วยความร้อนอีกทีหนึ่ง เอาไปใส่ อ่า เอาไปใส่อะไรนะ ฐานรองรีดที่มันมีความเว้าความโค้งอะ ดัด ดัดให้ได้ตามรูปแพทเทิร์นของเราอะ อันนี้เราดัดไว้คร่าวๆก่อน ก่อนได้ ก่อนได้ อุ๊ย ยัดเข้าไปให้สุดนะ ยัดเข้าไปให้สุด เสร็จแล้วก็เช็คความยาวด้วย เช็คความยาวของตัวเอ็นเนี่ยนะ ให้มันสั้นกว่า อย่าให้มันยาวกว่า อันนี้เราก็เย็บกันยืดไว้ อ่ะเราก็เย็บกันยืดไว้ อันนี้ด้วยนะ แต่อันนี้แม่หม่องจะข้ามนะ เพราะว่าแม่หม่องจะไม่เอาอันนี้ แม่หม่องทำให้ดูเฉย อันนี้จะข้ามไป เย็บกันยืด ไม่งั้นเลาะไม่ออกเด้ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็ เราก็สอดเข้าเหมือนตัวอื่นเขาธรรมดาเนาะ เดี๋ยวสอดแล้วจะรีดให้ดู แต่ว่าแม่หม่องจะไม่เอาอันนี้ แม่หม่องจะเอาอันนี้ ลูกค้าชอบให้มันขึ้นตะเข็บนูนๆ ชอบให้มันเป็นคิ้วอ่ะ อ่า แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ทำแบบนี้ ทำเป็นหลาง
มอง
จ้ะ
มื้อนี้สองพันคน
ทำไม
โควิด สองพันเจ็ดสิบ
น่ากลัวจังเลย
ตาย
มันอยู่ในเขตไหน มันอยู่ไหน
ทั่วประเทศ
โอ้ พวกที่ตรวจยังไม่เจออีกเนาะ
อืม
เราจะอยู่กันยังไงวะ เดี๋ยวจะรีดให้ดูนะคะ